ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการ เปลี่ยนถ่านกุญแจนะครับของ Forester นะครับ ครับขั้นแรกนะครับ ก็คือหันมาด้านหลังนะครับผมกดที่สลักด้านหลังนะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็ดึงตัวกุญแจ สำรองออกมานะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตัวกุญแจครับ
ไอ้
เสียบเข้าไปด้านหลังครับผม
ใหญ่ๆ
แล้วก็งัดขึ้นมานิดนึงครับ แบบนี้ครับตัวนี้ก็จะเปิดออกนะครับ
แล้วจะกดชื่อสีดำ
แล้วก็สามารถที่จะดึงตัววงจรออกมาได้เลยครับผมตัวนี้ก็สามารถแกะเปลี่ยนถ่านนะครับ ได้เลยนะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับตรงนี้ค่อยๆงัดเบาๆนะครับแล้วก็ดันถ่านออกมานะครับไม่งั้นตัวนี้จะหักได้นะครับผมถ่านก็จะเป็นรหัส CR2032 นะครับผมตัวนี้มีขายอยู่ตามเซเว่นนะครับผม
อีกใบหนึ่งดิ
ครับผมวิธีการเก็บนะครับผมก็เอาตัววงจรครับใส่เข้าไปในช่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ สปริงใส่เข้าไปตรงช่องพอดีนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ดันเข้าไป เบาๆนะครับ
ไงไอเดียไอเดียก็ได้ อีก แล้วก็จะไปสีดำด้วยจริงเลย
อึบนิดนึงครับ ให้มันตรงช่อง โอเคเรียบร้อยนะครับ กดได้เหมือนเดิมแล้วก็หลังจากนั้นครับก็เอาฝามาปิดนะครับ โอเค
เอาไว้ปู่
เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ตัวกุญแจเข้าไปครับ
มีอะไร
เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็สามารถที่จะใช้ตัวรีโมทกุญแจได้เหมือนเดิมนะครับ
ให้ลองไปดูแบบ